จปวกับจปทราคาต่างกันเยอะด้วย ผมไม่แน่ใจว่าต่างกันแบบไหนนะครับ เท่าที่ผมสัมผัสมาเนี่ยผมเคยเห็นจปวเงินเดือนเยอะกว่าจปทก็มี ผมเคยเห็นจปทเงินเดือนเยอะกว่าจปวก็มี นะครับ เพราะฉะนั้นผมเคยทำคลิปแชร์ข้อมูลไปแล้วเนาะว่าเรื่องเงินเดือนของจปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจปเทคนิค เทคนิคขั้นสูงหรือวิชาชีพเนี่ยนะครับ โดยส่วนตัวผมนะครับ โดยส่วนตัวผมผมมองว่าจปทั้ง 3 ระดับเนี่ยทั้ง 3 แบบเนี่ยนะมีเรทเงินเดือนที่แตกต่างกันและไม่แตกต่างกัน นะครับคำว่าแตกต่างกันคือ มันอยู่กับสถานการณ์สถานที่แล้วก็เงื่อนไขหลาย ๆ อย่างนะครับ เงื่อนไขแรกก็คือจปแต่ละระดับเนี่ยคุณเป็น มือปืน หรือที่เราเรียกว่าฟรีแลนซ์ หรือคุณเป็นพนักงานประจำหรือที่เราเรียกว่าเรกูล่า นะครับ ถ้าเราเป็นฟรีแลนซ์เนี่ย มันจะเป็นสัญญาปีต่อปี สัญญาจบงาน สัญญาโครงการ สัญญา 1 เดือน 2 เดือน 4 เดือนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนั้นเราเรียกว่าฟรีแลนซ์เนาะทุกคนก็คงจะรู้นะครับ บุคคลเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจปทจปสหรือจปวเนี่ยค่าแรงเขาจะเยอะ เพราะอะไร เพราะว่างานโครงการเนี่ยงาน job งานปีต่อปีเนี่ยเขาเป็นกำหนดงานระยะสั้น แล้วก็งานลักษณะเนี้ยเขาต้องการจปด่วน นะแล้วก็ด่วนไม่พอนะ ต้องเป็นจปที่มีฝีมือด้วยนะครับจปเหล่านี้เขาถึงเรียกค่าแรงได้นะครับ ผมเคยเห็นจปว กับจปทค่าแรงเท่ากันก็มีจปทค่าแรงเยอะกว่าจปว ก็มีจปว ค่าแรงเยอะกว่าจปทจปสก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือจประดับไหนมันไม่ได้การันตีว่าค่าแรงจะเยอะกว่ากัน นะครับ อยู่ที่ เงื่อนไขหลาย ๆ อย่าง นะเงื่อนไขแรกผมบอกไปแล้วเนาะว่าเราเป็นไปรับเป็นอะไรรับเป็นฟรีแลนซ์เป็นมือปืนหรือว่าเป็นเลกูล่าเป็นพนักงานประจำเงื่อนไขที่ 2 คือเราอยู่ในสถานประกอบการไหนจปที่อยู่ในสถานประกอบการ อันนี้ไม่ได้ว่าพวก SME เขานะครับแต่ SME เขาก็มี limit เรื่องของ budget เรื่องของอะไรอยู่แล้วเนาะSME เขาก็จะมีกำลังในการจ้างจปอีก rate หนึ่งนะครับ SME คืออะไร SME ก็คือสถานประกอบการภาษาอังกฤษก็คือ small and medium business ก็คือสถานประกอบการที่ ขนาดเล็กและขนาดกลางนะครับ สถานประกอบการเหล่านี้เขาก็จะมีกำลังในการจ้างจปหรือว่าจ้างบุคลากรอื่นๆเนี่ยก็จะมี limit ของเขานะครับ ถ้าเป็นสถานประกอบการใหญ่ๆ ผมยกตัวอย่างเช่น ไม่ยกตัวอย่างดีกว่าเดี๋ยวจะโฆษณานะครับ ก็คือบริษัทใหญ่ๆนั่นแหละนะครับ อันเนี้ยเขาก็จะมีเพดานเงินเดือน หรือว่า rate ในการจ้างจปเนี่ย สูงนะครับ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่2นะ เงื่อนไขแรกคุณไปทำงานเป็นอะไร คุณไปทำงานเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นเรกูล่าเงื่อนไขที่2คือคุณไปอยู่ใน ในสถานประกอบการไหนเป็นบริษัทใหญ่หรือว่าเป็นบริษัทเล็กแต่ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับบริษัทใหญ่เนี่ย บางทีคุณเข้าไปคุณก็อาจจะได้เงินเดือนไม่เยอะก็ได้ผมเนี่ยเคยอยู่บริษัทใหญ่ มาก่อนนะครับแล้วผมก็ตัดสินใจลาออกเพราะเรื่องเงินนี่แหละนะปรากฏว่ามาเป็นมือปืนเนี่ย เงินเดือนเยอะ กว่า อยู่บริษัทใหญ่นะครับไม่ได้บอกว่าบริษัทใหญ่ไม่ดีนะแล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความชอบนะครับทีนี้คอมเมนต์ที่บอกว่าจปวจปทราคาต่างกันเยอะอ่ะมันต่างกันจริงครับแต่ว่าต่างกันในแง่มุมไหนเท่านั้นเองบางคน เป็นจปว เขาจ้างเงินเดือน 15,000 20,000 บางคนก็เอานะบางคนก็เอาเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาบอกว่า ผมพอใจราคาแค่นี้แหละ เพราะว่า1ผมได้อยู่บ้านอยู่กับครอบครัว ผมได้ดูแลพ่อแม่ผมไม่มีหนี้สินอะไรผมมีบ้านผมมีรถผมมีทรัพย์สินเงินทองมากมายผมมาทำงานเอาสังคม เงินเดือนแค่นี้ผมก็พอใจ อ่ะเห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันมีเงื่อนไขต่างกันนะครับ บางคน เงินเดือน 6-7 หมื่น นะหรือบางคนไปลง offshore เนี่ยเงินเดือน 7-8 หมื่น นะครับ ก็เขาก็บอกว่าเนี่ยผมต้องการ rate เงินเดือนประมาณนี้แหละเพราะว่าผมมีภาระมีค่าใช้จ่ายผมต้องใช้หนี้ผมต้องสร้างตัวเองผมต้องถีบตัวเองขึ้นมาเพราะต้นทุนผมน้อยผมต้องผ่อนบ้านผ่อนรถต้องเก็บเงินไว้ก้อนหนึ่งเพื่อที่จะไปทำนู่นนี่นั่นเห็นไหม เงื่อนไขทุกคนภาระทุกคนมันต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นจประดับไหนจะราคาต่างกันเท่าไหร่มันไม่ได้อยู่ที่ ว่าคุณเป็นจปอะไรนะครับมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณจะเป็นจปเทคนิคขั้นสูงหรือวิชาชีพนะมันอยู่ที่ว่าคุณจะเอาเงินเดือนเท่าไหร่ แล้วคุณจะเอาเงินเดือนนั้นจากที่ไหน ใช่ไหมครับ เห็นด้วยไหม เห็นด้วยไหม นะครับอย่างที่ผมเคยบอกว่าผมเคยเห็นจปทหลายคนเงินเดือนเยอะกว่าจปวก็มีจปวหลายคนเงินเดือนน้อยกว่าจปสก็มีจปสหลายคนเงินเดือนเยอะกว่าจปวกว่าจปท ก็มี แล้วแต่นะครับผมถึงขนาดเคยเห็นจปหัวหน้างาน เงินเดือนเยอะกว่าจปว ก็มีนะครับซึ่งไม่ได้หมายความว่า เอ้ยงั้นพี่พูดอย่างนี้ผมก็ไม่ต้องไปเรียนจปวแล้วดิผมไปเรียนผมไปอบรมเป็นจปทจปสก็ได้สิ ผมบอกแล้วครับว่า เงื่อนไขทุกคนมันต่างกันนะจปวเขาก็จะมีข้อดีข้อเสียของเขาเหมือนกันข้อดีของเขาคืออะไรข้อดีคือเขาเลือกงานได้เยอะ ใช่ไหมเขาดูแลได้ตั้งแต่100คนขึ้นไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาจะทำงานอยู่แถวบ้านก็ได้เขาจะไปเลือกทำงานที่ไหนก็ได้เพราะว่าตัวเลือกสถานประกอบการเขาเยอะแต่จปสจปทจปวหรือจปงเนี่ยจปหัวหน้างานเนี่ยนะครับคุณอาจจะต้องเดินทางบ่อยคุณอาจจะมีตัวเลือกงานน้อยนะครับคุณอาจจะไปทำงานที่จังหวัดบ้านเกิดไม่ได้อย่างเช่นคุณอยากทำงานที่ บ้านเกิดตัวเองเนี่ยแต่บ้านเกิดของคุณน่ะมีแค่โรงงานอยู่ 2-3 โรงซึ่งไอ้โรงงาน 2-3 โรงนั้นน่ะถามว่าเขาจะรับจปทไหมเขาจะรับจปสไหมยากนะครับ ยากนะแต่ถามว่าโอกาสที่เขาจะรับจปวมีไหมสูงนะเพราะจปวเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ cover หลายอย่างนะแต่ว่าเงินเดือนอาจจะไม่ได้สูงมากมายอะไรนะแต่ว่าก็ถือว่าอยู่บ้านนะอยู่กับครอบครัวอยู่กับคุณพ่อคุณแม่วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ไปทำไร่ทำสวนอะไรของเขาก็ว่าไปนะครับผมถึงบอกว่า เงื่อนไขชีวิตแต่ละคนมันต่างกันนะเพราะฉะนั้น การที่คุณจะถ้าคุณอยากได้เงินเดือนสูงๆมันก็มีทางที่จะไปได้แต่ว่าคุณพร้อมที่จะไปหรือเปล่าคุณมีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่านะครับนะ หรือถ้าคุณบอกว่าคุณไม่อยากได้เงินเดือนสูงคุณอยากจะทำงานแถวบ้านถ้าคุณมีจปวคุณก็ มีสิทธิ์ที่จะทำงานแถวบ้านได้เพราะตัวเลือกจปวเขาเยอะนะครับเขาอยู่โรงงานก็ได้อยู่โรงแรมก็ได้อยู่ห้างสรรพสินค้าก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่ว่าถ้าเป็นจปทเนี่ยจปทเราก็จะมี limit จำกัดใช่ไหมว่าดูแลคนได้ไม่เกินกี่คนจปสก็จะมี limit จำกัดว่าดูแลคนได้ไม่เกินกี่คนนะครับคุณก็ต้องไปหาสถานประกอบการตามบัญชี1ตามบัญชี2ตามกฎกระทรวงปี65นะ ว่าเขามีบริษัทไหนเขาเข้าข่ายที่คุณจะไปสมัครงานกับเขาแล้วเขาก็รับและสิ่งเหล่านี้มันเป็นเงื่อนไขนะครับซึ่งมันพูดวันเดียวได้ไม่หมดหรอกนะเงื่อนไขเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องของเงินเดือนต่างกันเยอะไม่เยอะมันอยู่ที่เรานะ มันอยู่ที่เราว่าเรามีเงื่อนไขในการเรียกรับเงินเดือนยังไงแล้วก็เรามีเงื่อนไขชีวิตยังไงเราไม่ได้มาดิสกันนะครับว่า ใครไปเรียนมาสูงไปเรียนมา4ปีหรือใครไปอบรมแล้วเงินเดือนมันเยอะอย่างงู้นอย่างนี้เราไปได้มาดิสกันเพราะว่าเรื่องของการทำงานเนี่ย มันไม่ได้ดูกันที่วุฒิอย่างเดียว ใช่ไหม นะมันไม่ได้ดูกันที่วุฒิอย่างเดียวมันดูที่การทำงานจริงหน้างานนะครับคุณมีวุฒิมาอะไรมาไม่รู้แหละคุณจบอะไรมาไม่รู้แหละคุณไปอบรมอะไรมาไม่รู้แหละนะครับแต่พอคุณมาทำงานจริงๆอ่ะ คุณทำได้ไหม นายจ้างเขาดูแค่นั้น นะโอเควุฒิเขาอาจจะดูตอนที่คุณมาสมัครงานแต่พอคุณไปทำงานจริงๆอ่ะ คุณทำได้ไหม คุณทำแล้ว performance มันออกมาดีไหมผลงานมันออกมาดีไหมคุณแก้ปัญหาให้องค์กรได้ไหมนะครับคุณขับเคลื่อนหน่วยงานของคุณภายในองค์กรนั้นๆได้ไหม อันเนี้ยคือชีวิตจริงนะครับคือชีวิตจริงถ้าคุณทำได้เนี่ยโอกาสที่คุณจะเติบโตในสายงานและก็เรียกรับเงินเดือนสูงๆได้เนี่ย แน่นอน สวัสดีครับ